สวัสดีเพื่อนทุกคนครับ สวัสดีท่านผู้ชมอยู่กับผมทีมงานย่าสั่งลุยครับ ลุยงานครับ30 ไร่แปลงนี้ วันนี้ช้างมา วันนี้พิเศษครับช้างคู่ครับ ต้น เละด้วยแปลงนี้ เป็นนาดำนะครับ ข้าว41เป็นข้าว41นาดำนะครับนี่ เปิดตัวไม่ใช่เปิดตัวเดียวต้องบอกว่าเอาคัน55นะครับคันช้างปี55ที่ว่าเกี่ยวข้าวโพดใส่หัวลำพวน วันนี้ ทำเซ็ตตู้ใหม่ แล้วก็เปลี่ยนปากใหม่ครับมาเกี่ยวข้าวแล้วเพราะว่าช่วงนี้โซนบ้านผมข้าวโพดนั้นไม่มีเกี่ยวนะครับข้าวโพดน้อย แล้วก็ แต่ถามว่าราคาข้าวโพดก็ดีอยู่นะแต่ข้าวโพดตอนนี้มันก็ยังน้อยน้อยนะไม่มีเกี่ยวนะครับ เราก็ ใช้คันแดงคันปี65นะครับเกี่ยวข้าวโพด เอาไว้เกี่ยวคันเดียวพอแต่ตอนนี้ก็ยังไม่มีงานหรอกข้าวโพดนะถ้ามีงานเดี๋ยวถ่ายให้ดู ตอนนี้ก็มีงานแต่งานเกี่ยวข้าวนะครับ วันนี้เอาคันนี้มาลองวันแรกนะครับเดี๋ยวมาดูกันว่าจะเป็นยังไง โอ้ คัน52ก็ใกล้โผล่แล้วนะครับ คันนี้เป็นอุ้มที่2นะเพราะว่าเทไปอุ้มหนึ่งแล้ว มันก็ไม่ค่อยมีต้นเท่าไหร่แล้ว ข้าว41นะครับสวยมากนะ ตอนนี้ค่อนข้างสวย เม็ดค่อนข้างสวยนะครับเนี่ย โอ้โห แล้วน้ำหนักผมว่าน่าจะดีด้วยนะพวกข้าว41พวกอะไรเงี้ย นี่ครับ ส้มตำข้าวเหนียว หัวหมู
ดัน
ไก่ต้มน้ำปลา แบบจุกๆครับนานี้ครับ ดูครับอาจารย์กบครับ
ฟางมันก็ไม่ใช่ว่าจะแน่นจะหนาอะไรหนานะมันติดเฉย
ลูกอีสานครับ ถิ่นฐานพิจิตร <laughs>
ๆดูคันใหม่เป็นหลักก็ทำตามนั้นแหละ เพราะว่ามันไม่ใช่
ช่างหน้าโชกุนเพลงเจริญก็เกี่ยวอยู่ข้างในนะ
เกี่ยวข้าวโดยตรงไง
ผลก็มาแล้วจะถึงเราเปล่าก็ไม่รู้นะครับ
ไอ้ที่มันบอกพูดไปนั่นน่ะไม่
เราก็ตั้งเบอร์17ด้วย เราตั้งอันนั้นมันไม่ได้เหรอน้ำมันอ่ะ ข้าวโพดก็บางทียังเร่งน้อยกว่าข้าวอีกนะ รถยังไม่เข้าที่นะครับนี่ มีติดมีขัดนะครับ ชุดหน้ามันจะดังกังกังกังนะเพราะว่ามันเป็นลูกดาวบูทเหล็กนะครับ เป็นลูกดาวอันเก่า เป็นลูกดาวบูทเหล็กมันจะดังหน่อย ตอนนี้ เมฆชักเริ่มมาครับ เพิ่งจะเที่ยงเองนะ เพิ่งจะเที่ยงนะเมฆเริ่มมาแล้ว หมดไปแล้วหนึ่งบิ้ง นู่นเราสองบิ้งใหญ่เลยครับใหญ่ๆเลย นี่บิ้งกลางบิ้งเล็กกว่าเขานะแล้วก็นี่บิ้งใหญ่ยัง เพิ่งจะได้ไปครึ่งบิ้งครับบิ้งใหญ่สุด ไปไหนวะน่ะ แดดล่มลมตกครับ จานเทเสร็จมาก่อนนะ น่าจะเทใส่คัน ไอ้กองนะครับ เดี๋ยวจานเทนจะไปลงโลมครับ เมื่อกี้ดิ้นขึ้นมาแล้ว มีวิ่งโลมอยู่นะครับ เดี๋ยวเราจะตามไปดูกัน เฮ้ย แกเกี่ยวไม่ทันสักแล้วนะสักเขาเกี่ยวอยู่ปากซอยเสร็จกันไปแล้วสองคัน โน่นเขากลับกันแล้วโน่น เขากลับกันแล้วสักอะสักกลับแล้ว ของเราอะ อันนี้รถที่สองนะครับ เที่ยวแรกไป สี่อุ้ม สี่อุ้มไม่เต็ม เที่ยวแรกสี่อุ้มไม่เต็ม9เกียนบ้านนะครับ ราคา 11,000นะครับต่อเกวียนนะ 11,000นะครับตอนนี้ แต่นี่ไปเข้า41นะเข้าแก่ง ดูเลยวิ่งนี้หลมชิบหายเนี่ยโอ้โห ผมไม่อยากจะใช้คำหยาบแต่ผมพูดจริง หลมแบบโอ้ หลมเกิน แล้ววิ่งอย่างใหญ่อะ เนี่ยวิ่งเดียวกันนะครับเนี่ยที่เป็นรอยผ่ากลางก็คือวิ่งเดียวกันหมดเลยนะครับแต่ว่าเขาขนาดไม่มีขนานะครับ แต่ว่าตัดแบ่งเขียวกับเหลืองนะครับ
ใจหัวโน่นอ่ะ
รถจะไปแทบไม่ไหวเลยนะ อ่ะเดี๋ยวเมื่อกี้ผมขับครับเดี๋ยว ผมว่าจะ ดูเขามั่งละ ขับเหนื่อยเลยครับเจอลมๆอย่างเงี้ย ถอยหน้าถอยหลังถอยหน้าถอยหลัง เพลงเจริญกับบอมเบย์เกี่ยวอยู่ในทุ่งนะครับ โน่นข้างในโน่นก็แถวโซนนู้นก็โหลมเหมือนกันก็คือทุ่งฝั่งนี้ค่อนข้างที่จะโหลมหมดนะครับ มีดอนๆกันเนี่ยพวกทางฝั่งนะ ฝั่งนี้จะดอนหน่อย เดี๋ยวลูกพี่ขึ้นเทสอีกแล้ว นา วิ่งนี้โอ้ยโคตรหลงดูคันนู้นนะ มันสุดยอดทางเผา ของจริงนะครับอย่างนี้ นุ่น นุ่น เร่งเยอะ เฮ้ย อย่านะอย่าไปชนกันนะคันโน้นมาโน้นแล้ว ข่าวก็ไหลดีครับ โอ้ย เฮ้ยเขาขับกันตู้ไม่กระพือลูกพี่ขับตู้กระพือได้อะ เครื่องไม่เล่นอ่ะ โอ้ยไปแล้ว เราฝีมือเรามันด้อยไปแล้ว ฝีมือลำตกแล้ว เอาเขาท่อเข้าไหนก็ไปดีดิ เดี๋ยวเครื่องไม่เร่งอีกอะ ล้มโล หน้าชะเง้อเลยดูเลย ก็ดูเลยอ่ะก็ดูเด้ โอ้ย แต่คันนี้ก็ เครื่องก็เก่าแล้วนะ คันล่มเหลืองเนี่ยแต่ว่า กวนาช่างออดก็สู้ดีนะครับ แต่ควันมันจะออกเยอะหน่อยคันนี้ความมันแก่แต่ถ้าเกิดควันไม่ออกก็ดูแล้วก็น่าจะไม่แรงเลยคันนี้ เพราะว่าเมื่อก่อนมันไม่มีควันแล้วมันไม่สู้โหลมนะครับพอเดี๋ยวนี้ หลังๆมาที่ว่าช่างเขามาตั้งแล้วควันออกเยอะๆนี่สู้โหลมดีมากเลยนะ เครื่องนี่ไปแบบเบ่งปาดปาดอยู่ ง่าย นี่ดูครับลูกพี่ไปแบบไม่เร่งเครื่องเท่าไหร่นะ ไปนี่ไปช้าๆหน่อยช้าๆหน่อย นิ่มๆแต่ว่าไม่เร่งเครื่องเท่าไหร่แต่ก็ไปได้ครับถ้าเราเพราะถ้าเกิดว่าเราเอาข้างท่อนะข้างท่อส่งข้าวอะ ออกมาข้างเนี้ยมันเหมือนกับว่ามันจะสไลด์ลงรอยเก่านะครับมันจะไม่ค่อยไปรถอะแต่ถ้าเกิดว่าเอาท่อเข้าในเนี่ย มันก็จะไปดีนะครับไม่ต้องถอยหลังมาก อันนี้ถ้าเร่งเครื่องก็จะไปกว่านี้นะแต่นี้เขาสไตล์นี้แหละ นนดูคันนู้นนง่ายง่าย โอ้ฟังเสียง ไปแล้วไปแล้ว เนี่ยครับเกษตรมันจะเอียงข้างท่อนะเนี่ยมันเป็นเรื่องจริงเลยนะ อันนี้เป็นเรื่องจริงเลยนะเนี่ยเกษตรอะ รถเกษตรมันจะชอบเอียงข้างท่อเห็นปะคันนู้นก็จะเอียงเข้ามานี่คันนี้ก็เอียงไปนู่นนะ แต่อ้วนไปอีกเที่ยวแล้วครับเต็มพูนๆครับ ไปเดี๋ยวเราหลบเขาก่อนอ่ะมาแล้ว เมื่อกี้รถสองนะครับเมื่อกี้รถสองไป9เกียน43ถังน่าจะราคาเดิมนะ อันนี้เป็นรถที่3แล้วนะครับ รถที่3 2อุ้มไปแล้ว ยังเหลืออีกนี่แล้วก็บิงใหญ่ ดูแล้วยังเหลืออีกประมาณ2อุ้มนะครับน่าจะเต็ม3รถน่าจะเต็มหรืออาจจะไปไม่หมด ก็ยังไม่แน่ใจนะครับ ต้องรอชมกัน บาดวังถ้ำท่อใหม่นี่เงาวับเลยนะ หมดแล้วนะครับบิ้งนี้บิ้งใหญ่สุด เนี่ยนา30 ไร่มี3บิ้งนะ แต่บิ้งนี้ใหญ่สุดหมดแล้ว ก็เมื่อกี้น่าจะได้มาประมาณคนละเกียนกว่า ไก่บัส บัสไปนู่นแล้ว ไม่รู้เลย อันนี้ผมขับนะครับเดี๋ยวไปบิ้งนู้นเดี๋ยวให้พี่ก้องขับมั้งแหละเจ้าของรถ อ่ะ บิ้งสุดท้ายครับ บาสวังถ้ำกับกบเคโร ฟ้าครึมๆครับ แต่ไม่ตกนะฝนนะดูเลย ก็คือเมฆทั่วเลยแต่ไม่ตกแน่นอน ถ้าอากาศอย่างเงี้ยเขาเรียกว่าอึมครึม กล้องก็จะมืดๆหน่อย30 ไร่ครับเหลือแค่นี้แหละนี่ โน่นยาวไปโน่น30 ไร่3บิ้งนะครับ ดูเห็นบอมเบย์ไหมโน่นบอมเบย์นู่น แล้วช่างนาดอยู่ไหนนี่ช่างนาดอยู่นี่นี่ พวกกัน โหยแกไอ้บาสอ่ะ เป็นข้าวกข.41นะครับนี่ นานๆจะเจอนะ ถือว่าได้ดีเลยทีเดียว สองรถที่ไปก็ประมาณ19เกียนไปแล้วนะครับแล้วก็ เมื่อกี้ไปอีก2อุ้มนะครับเอ้ยใช่ปะวะ ไปกี่อุ้มวะเมื่อกี้นะไปอีก โอ้ประมาณอุ้มนึง ประมาณอุ้มกว่าๆเพราะว่ามัน2อุ้ม2คันแต่ไม่เต็ม เขากลัวไปไม่หมด แต่จริงๆแล้วน่าจะหมดนะเนี่ย <laughs> ไม่รู้ว่าปรึกษากันยังไงกลัวไปไม่หมด ไม่เป็นไร ประมาณกี่เกียนแล้วนะ อุ้มที่ไปเมื่อกี้ประมาณถ้าประมาณ3เกียนก็ นี่อีก 4 5ถ้าตีเสี้ยวสุดท้ายรวมกับ ถ้าตีเสี้ยวสุดท้ายก็คือสองอุ้มนี้ใช่ไหมรวมกับ รถที่ไปเมื่อกี้ก็ประมาณ กี่เกียนได้สมมติรถเมื่อกี้3เกียน คันนี้อีก4เกียน5เกียน ประมาณ7เกียนก็ ประมาณ26เกียน25 26เกียนได้นะแปลงเนี้ย เพราะว่ามันจะไม่ได้ดีตรงบิ้งลม มันเขียวนะครับแล้วก็เขียวไม่พอแล้วมันไอ้นี้ด้วย มันบางด้วย ประมาณ25 26เกียนนะแต่ราคาดีอยู่นะช่วงนี้ถือว่าใช้ได้แล้วนะครับราคา คันนี้ก็ยังไม่ผ่านนะครับเดี๋ยวต้องแก้ซี่รอบกันอีก ที่ว่าเอาอันนี้เอามาลองวันแรกนะ ก็ติดตู้ไปโอ้หลายรอบเลยนะครับ เป็นซี่รอบข้าวโพดนะครับแล้วทีนี้มันเหมือนซี่รอบบนอ่ะมันต่ำ มันหนีบนะ มันอัดตู้อัดตรงทางออกที่จะออกมาฟาง ก็เดี๋ยวก็แก้กันนะเพราะซี่รอบอะไร เรามีอยู่ซี่รอบเกี่ยวข้าว หรือถ้าไม่ได้ใช้ซี่รอบเกี่ยวข้าวอันเก่าก็อาจจะ ซื้อโรงงานใหม่เนาะ ก็รอชมกันไปเรื่อยๆนะครับให้กำลังใจกันไป ผมก็ถ่ายให้ดูการทำงานไปเรื่อย เสร็จเรียบร้อย ไปไหนแล้วไปไหนแล้วไปไหนแล้ว นนเกี่ยวฟางไหมอ่ะตู้อีกคนดูวะ <laughs> นั่นน่ะนั่นน่ะ ครับก็เมื่อกี้คิด ที่คิดให้ฟังอาจจะคิดผิดไปนะเพราะว่าผมยังไม่ได้รวมเศษไม่ได้รวมอะไรก็ เที่ยวที่3ที่ไปเมื่อกี้ก็6เกียนกว่านะครับก็ ทั้งหมดอ่ะผมมันน่าจะประมาณ29เกียนนะครับ30ไร่แปลงนี้29หรือ28เกียนเนี่ยประมาณเนี้ยนะ ราคาเท่าเดิมป่ะ อ๋อราคาเจอบิ้งเขียวไปล่วงไป200นะครับ ก็โอเคสำหรับใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามมาฝากกดติดตามกำลังใจกันด้วยนะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลากันไปก่อนครับผมขอบคุณครับผมสวัสดีครับ